เช้าวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่ สิบสาม ของการทรงผนวด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินลงพระอุโบสถ ในพิธีหล่อพระสำหรับงานทรงบำเพ็ญกุศลฉลองพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ของสมเด็จพระสังฆราช ณ บริเวณพระอุโบสถด้านตะวันตก ทรงวางแผ่นทองคำเปลว แปดสิบสี่ แผ่นลงในเบ้า และทรงเททองหล่อพระพุทธรูป ทรงถือสายสูตรที่โยงจากเบ้าเททอง ซึ่งสุมไฟไว้แต่เช้าตรู่ เจ้าหน้าที่เททองจากเบ้าลงสู่พิมพ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับพระปัญญา สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ มีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ ทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติภายในวังของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านพวงศ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ทรงบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ทรงศึกษาพระปริยัติธรรม ทรงสอบได้ปริญญาห้าประโยค ตั้งแต่ยังเป็นสามเณร และหลังจากได้อุปสมบทแล้ว ก็สอบได้ปริญญาเจ็ดประโยค ทรงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะในราชทินานามพิเศษว่า สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อสมเด็จพระสังฆราชแพรติสสเทโว วัดสุทัศนเทพวรารามสิ้นพระชนม์ นายกรัฐมนตรีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล จึงให้ประกาศสถาปนาสมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชในราชทินานามเดิม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบสาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากที่ทรงเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในการพระราชพิธีทรงผนวด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมณศักดิ์และฐานันดรศักดิ์สมเด็จพระสังฆราชขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทรงเป็นประธานพระสงฆ์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงแสดงพระธรรมเทศนาถวายในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาทุกครั้ง และที่สำคัญทรงถวายพระนามสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ถวายพระนามสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา และถวายพระนามสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ รวมสามพระองค์